น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
คือทุกคนเรามีเรื่องใช่ไหม <coughs> อะไรจะมาบอกก็คือบุ เรามีสมุดที่ไปขอมาจากแม่มา เมื่อกี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนเราต้องการสมุดที่ไปจด
จ้าทุกคน
นะ
เฮ้ยดึงดึงเหมือนจิ้งจกจริงเลยอะเยอะเยอะเยอะแขนขาหางมาครบนะครับคือน่ารักเลยแต่ว่าอันนี้นะครับเป็นจิ้งจกที่กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะมันคือเจลาตินกับน้ำเกลือนะถ้าเป็นยังไงไปน้องออกมาเป็นตัวเงินใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่น้องไม่มีคือลูกตาครับเดี๋ยวเราจะแกล้ง
นะจ๊ะทุกคน คือจะให้ถามว่า คิดถามเพื่อจะเอา หมายเลขไหน หนึ่งอันนี้หนึ่งนะสองสามสี่ ห้าหก มีหกเลขนะคะอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลูกตาให้น้องด้วยจิ้งจกอาหารก่อนนี่นะครับก็จะเอาสี
อะไรวะอันนี้หก แต่เนี้ยสีฟ้า สวยนะสวยนะแต่ว่าต้องการอะไรที่มันเป็นหนาๆ
มา
ที่หนาไม่ใช่หรอก
ให้น้องดูมีชีวิตชีวามากขึ้น
อันนี้หนา ไอ้สองนั้นก็หนา
นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้
เพราะมันหนาเพราะไอ้ปฏิทินเนี่ยทุกคน
นี่เมื่อเทียบกันจะเลยนี่อันนี้
ถ้าปฏิทินมันช่วยทำให้หนาขึ้น จะพูด
ปลอมเป็นยางครับอันนี้เป็นเจลาตินกินได้เห็นว่าตาโตของเขานะครับก็
แต่แบบกดอะไรมันไม่ได้เลย เนาะไม่ได้
จิ้งจกมุ้งมิ้งนะครับโมเอะอ่าไปนี้ไปตามแผนการใจทุกคน
เราก็จะ ส่วนมากไปจดแบบหน้าแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าเป็นอีกตัวแบบหนึ่งมันก็จะผสมแบบ หัว วันนี้
ส่วนวิธีการที่เราจะแกล้งเชงนั้นก็คือ
ตัวอะไรวะ อันนี้คือ เนื้ออะไรด้วย
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำทีเป็นสั่งข้าวเย็นตามปกติทุกคน แล้วเราก็จะเอาข้าวไปไว้ในจานเสร็จแล้วเราก็จะเอาข้าวไปไว้ในจิ้งจก
นี่เราเขียนตรงนี้
หมายถึงเอาจิ้งจกใส่ไปในข้าวอีกทีหนึ่งนะครับ โดยหวังว่าเชงเนี่ยจะกินเข้าไปแล้วก็เจอกั่บจิ้งจกปลอมของเรา
เอาแบบสมมติว่าวันนี้วันที ยี่สิบเจ็ดแล้วก็จะเขียนลงไปว่า
ไปดูกันเลยดีกว่าว่า ถ้าเช้งเจอจิ้งจกปลอมแล้วเนี่ยปฏิกิริยาของเช้งจะเป็นยังัไงจะหรรษาบันเทิงแค่ไหนรอรับชมได้เลยครับคุณผู้ดูครับนี่ทุกคน
โอเคปะ อ นเนี้ยอันเขียนตรงนี้ ได้ไง แต่ถ้าเป็นแบบ
ข้าวมาแล้ว
แบบอื่นมันเขียนไม่ได้ ไง
ขอแยกกัน
แต่ไม่เขียนจดเลยนี่
มีพื้นที่นิดหนึ่งร้านไก่ก็แน่น
โอ้ เยอะซะด้วยนะเปลืองกระดาษไหมนะ
โจไป
มันมาทุกคนเดี๋ยวกลับมาวันนี้ก็มีนี่แหละคือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกนั่นแหละคืออยากรู้เฉยว่าทุกคนอะ แล้วให้เราอันไหนไปเอาอันไหนไปโรงเรียนจะ